แก่เนาะ
อืม
ลืมไปเลย
มันเผ็ดอยู่อะ
ลำบ่ มันลำอ่ะ แกงข้าวคั่ว
เผ็ด
ก็ปากตั๋วแตก ตั๋วกิ๋นน้ำหน่อย
บอกแล้วว่ากิ๋นน้ำ
โอ้ กิ๋นน้ำหน่อย เอา
น้ำเย็นน่ะแม่
กิ๋นน้ำนักๆ ว่ะ บ่เอาอะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อน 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 ก่อน
บอกอุ้ยกิ๋นน้ำนักๆ ไอ้บุญว่ะ
หลอดมันยาวลงไปกัด ตัดเหียครึ่งบ่
เออ แม่นเนาะ หลอดมันยาวลงไปนะ เกิกเดิกว่ะ
เย็นนี้เขาเฮามาหา น้ำแข็ง
มันยังอ้า ยังเปิ้นกิ๋นเหล้า อุ้ย แต่ว่า แต่ก่อน อุ้ยเกยกิ๋นเหล้าก่อ
เป็นก็เป็นนะ
เออ เมื่อมันหนุ่มมันกิ๋นเบียร์ลูกเนาะ
กิ๋นตึงเหล้าตึงเบียร์ เมากั๋นไปตี้ไปตี้ ม่วนจะใจ๋ ไปเอี่ยวด้วยแม่เขานั่นล่ะ
ปาผมไปใหม่เป็นอ่อนเอาลูก ตัวหมู่
เปิ้นเกยหันมันกิ๋นเบียร์อยู่ อุ้ย อันไปงาน
ไปกิ๋นห่อนึ่งคั่วแม่เอ้ย ถ้าเปิ้นเมามาเล่นมากวน อุ้ยท้องขนาดเนอะ อู้ ในแม่เอ้ย เน็ตขนาดนี้ จ้าคูไว้หน่อยนี่ อุ้ยท้องนี่ก็บ่หันไปรำวงนี่ก็เตื้อนึ่ง
ป้อนี่บ่รำเลย
เออ อีแม่นี่ตะหุม
ป้อนี่บ่เอาไหนเลย
ปี๋ใหม่นี่เต้นแยะเต้นแยะคือกองหลอกกองเลยแม่เขาอะ
ป้อนเนาะ ไปส่งเลย ผมว่าก่อนนะ